อ่าคนร้ายเข้ามาเลยครับ อ่าเดี๋ยวเรายังไม่เห็นนะเรายังไม่เห็นนะเดี๋ยวเขาจะทำอะไรอยู่
ยังไม่เห็นยังไม่เห็น เฮ้ยแปลกๆเริ่มหันมองแล้ว
อ่าเริ่มสังเกตเห็นแล้วว่าใครใครเดินมาไม่รู้ คนร้ายชักอาวุธเลยครับ
ท่วมล้น
เห็นไหมในมือมีอะไรครับ อ่า พอก่อนพอก่อนพอก่อน
อ่า
อ่านี่เป็นไง น่ากลัววะ อ่า
อ้าวช่วยกันแล้วช่วยกันแล้วอ้าว อ้าว เดี๋ยวเฮ้ยเบาๆเดี๋ยวพี่ก็เจ็บจริง อ่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังมา พวกเราต้องอดทนรอไปก่อน อ่า อ่าตอนนี้เจ้าหน้าที่มาพร้อมกับอ่าพวกเราก็เล่นออกไปสู้แรงสู้แรงผู้ร้ายไม่ไหว อ้าวสู้แรงผู้ร้ายไม่ไหวก็เล่นออกไป เล่นออกไป อ่า อ่าเจ้าหน้าที่มาแล้ว อ่าออกห่างเลยลูกออกห่างเลยตอนจังหวะนี้ออกห่างเลย
เราหนีเลยเราปลอดภัยแล้ว
อ่า
หนีเลยครับหนีเลย
อ่าใส่กุญแจมือไปที่เรียบร้อย